ทางบริษัทเราไม่เคยประมาทกับการติดตั้งนะเราเน้นที่ฝีมือและคุณภาพของการติดตั้งนะฮะอย่างแผ่นนะครับ ตอนนี้ แผ่นที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นอยู่สายงานตอนนี้จะเป็นแผ่นขนาดใหญ่ใช่ไหมครับจะเป็นแผ่นเต็มนะฮะ แผ่นเต็มเท่าแผ่นที่มาเดิมๆเลยนะครับ และเราต้องทำยังไงถึงจะเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเทคนิคและวิธีทำที่ค่อนข้างจะละเอียดนะฮะในขั้นตอนนี้นะเพื่อไม่ให้แผ่นหย่อนท้องช้างนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าสายงานนี้ไม่มีหย่อนท้องช้างเลยนะฮะแผ่นทุกยี่ห้อทุกชนิดนะฮะมันอยู่ที่ช่างผู้ติดตั้งเท่านั้นนะครับ จะออกมาดีไม่ดีนะฮะเห็นไหมครับ สังเกตดูได้เลยนะฮะ ไม่มีหย่อนท้องช้างนะครับ งานนี้เราต้องทำยังไงใช่ไหมครับ เราต้องติดดามนะฮะต้องติดดามแผ่นนะฮะถ้าแผ่นในแนวนอนเป็นฝ้าเพดานแบบนี้ถ้าใส่แผ่นเต็มอย่างนี้ อย่างน้อยๆต้องมี 2 ตัวนะฮะเป็นตัวดามนะฮะ2ถึง3ตัวต้องมีนะครับ ดามหลังแผ่นนะฮะจะไม่มีหย่อนเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ดูได้จากประจักษ์ด้วยได้ด้วยสายตานะครับ นี่คือเทคนิคในการติดตั้งของบริษัทเรานะครับ เราถึงกล้าบอกว่า บริษัทเรามีช่างผู้ชำนาญงานประจำบริษัทเรานะมากมากล้นด้วยประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดสนใจติดตั้งสามารถติดต่อเราได้เลย มั่นใจได้เลยนะครับ กับฝีมือการติดตั้งของเรานะฮะอย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะคลิปนี้เป็นผลงานล่าสุดนะครับของบริษัทที่เพิ่งแล้วเสร็จไปนะฮะและตอนนี้กำลังจะติดตั้งอยู่อีกหนึ่งสายงาน ถ้าสายงานอีกหนึ่งสายงานนั้นเสร็จนะครับ ก็จะอัปเดตผลงานให้ดูเรื่อยๆนะฮะทางเพจนี้นะครับ ก็ทางเพจหรือทางช่องทาง YouTube นี้นะฮะถ้า ท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานด้านนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ